เอาออก สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุข
อะไร
จ้ะ
คน มื้อนี้เนาะเฮาได้ของฝากมา
อยาก
เอาสั่งของฝากจากเพจมามาหล่นเด้อพี่น้อง
เอา มาจากความบาดเจ็บ
ว่าสิเป็นหยังสิขายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามาหอดมื้อนี้จากขนส่ง อย่าลืมได้
อืม
ก็แพ้
สั่งพัสดุมา
ใจตัว
โอเคโอเค อู้สบู่ภูเขาโล
พี่น้องว่าเป็นหยังเนี่ย
รถถอด เขาแค่ทางนี้
พี่น้อง พี่นี่พี่น้องว่า
ขาตั้งกล้องพี่น้อง
พี่น้องว่ายัง พี่น้องว่ายัง
โอ้ย ฉันไม่อีสังมาลองตองแตง
ยังใจว่าเราต้องการ
อุปกรณ์มันต้องได้หันใส่ขาตั้งกล้องน้อย
ค่าตอนกด
มาใส่มาเสียไว้ไลฟ์สด นี่เหอะมัน
เบิดหรอบ่ เบิดหรอบ่
ในอุปกรณ์มัน
ของเวียได้เลยเห็นบ่
จีน หนักนักก็เพียงคอยบ้าง
สิประกอบให้พี่น้องเบิ่ง
มันคือประกอบงาน
เขาคือสิเฮ็ดจังซี่เอ้าบ่ถือ นี่เขาเฮ็ดจังซี่ เขาหันตัวนี้มันก่อน
ก็ใส่จัง
อย่าเฮ็ด
มาพี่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  นี่ดิใครจริงๆนี่
ตีนมัน
หน้าง่ายคนเก่ง
ตัวนี้เขาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ง่าย โอ้เอาตัวนั้นมาเสียบตัวนี้
ตัวไหน
เออหันนะ
บ่ได้
มาแมนจัง
เอา
โอ้พูดเนี่ย
เฮ็ดจังได
มันก็ต้องเอา
บ่มีคู่มือ
เขาเฮ็ดจังไดเนี่ย
<laughs> มันถืออยู่อ่ะ
เด็กเขายืดออก
มันก็เฮ็ดจังซี่บ่
มันก็ยืดเอาวะ
เมืองในหูมันนี่ติ โอ้มันมียืดออกวะ
จังแล้ว ได้มาซ้ำดิ่งได้บอกพร้าว ก็เฮ็ดจังไดบัดนี้ เออเพราะอันนี้หันใส่นี้
เนี่ยมาตัวนี้นี่เขาสมแมน แมน นี่ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ็ด ประกอบอยู่กับน้องนี่นาน้องนี่
แมนอยู่วะโนแมนนั่นนี่นะ
แมน
โนแมนน่ะนั่นนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จังซี่
แมนสมรัก
มันมีตั้งหลุมนี่ตั้งหลุมอ่ะ นี่ดินี่นี่นี่
แม่พูดนะ
เขาหันจังไดบัดนี้
ว่าพี่นะเฮ็ดเป็นก็คือขอยเฮ็ดเป็นโอ้ยอย่าเฮ็ดผิดทางเลย
นี่ เอามาซุกใส่นี่นี่นี่
โมเมนต์เขาประกอบซะก่อน
มันถือแล้วเด้นี่ เอานี่เขาก่อน
อืม
หมุน
อืม นี่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้ ราคาบ่แพงดอกพี่น้อง
นี่คือเอานี่ใส่นี่
แล้วก็มาแข่งกับเพื่อน
โมแมน
อืมบ่แม่นจังไงนี่ฮะมันก็หมุนแนวนี้
เฮ็ดดีๆนะ เฮ็ดกับน้องหนุ่มนิ่มนี่นะ ได้แล้วบ่นะ
นี่
มันบ่เสมอเลยนี่มันหันเข้าบ่ถูกล็อกมันจังได๋มัน
เสมอ
จังได๋มันเพ
นี่ดิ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 
อืม
มีล็อกมันอีกบ่เอาออกบ่ทันเบิด
อืมมันเป็นขาต่างไม้น้ำ
ลูกก็เป็นผู้คุม เขาหันจังซี่บ่พี่น้อง
จังสี่จังสี่เออแม่นได้ถึกได้ถึกได้
หยุดหยุดหยุดให้แม่หันก่อน
โอ้
ออกมาพี่
ต้องมีตี้นี่
ถึกได้ดีดีเอานี่ใส่นี่ก่อนหยุดเอานี่ใส่นี่ก่อน
ถือเกานี่ก็ติหวะเอานี่หันใส่ก่อน <laughs> นี่จะบอกอย่างงี้ เออถือล็อกแล้ว
เออ นี่วันนี้เอานี่ใส่นี่
เอาตัวนี้ซูบใส่ก่อน
แม่นบ่
นี่เอาตัวนี้ซูบใส่ก่อน
หมดถือทางนี่
ตัวนี้แม่นอีหยังมันบัดนี้
นี่ดี
นี่ก็หั่นใส่
มันบ่ถือทาง
อ่ะ เออนี่เด้ บ่เสือกู
แงกไปแงกมาระวังมันสิพี่ โอ้ได้แล้วพี่น้อง
ใส่แล้วจ้ะ
ลองเอาโทรศัพท์มาใส่เบิ่ง
มาติ
มันคือมันเป็นที่เงียงๆนี่ต้องใส่โทรศัพท์จังซี่
นี่
ยังไม่จากสิก็ได้
นี่ ใส่มันเสมอในที่เบิ่ง ใส่มันเสมอครึ่งครึ่งกลางกลาง
อุ้ย
นี่พี่น้อง นี่ประกอบถึงแล้วพี่น้อง งามบอ
ว่าไงคุณ
ได้แล้วค่าตั้งกล้องใหม่แน่นอนใส่ไหลสด เอาลงก็ได้เนาะเอาลงต่ำๆก็ได้เนาะ
หมุนจังซี่แล้วก็เอาลง
โอ
นี่น่าเป็นอะไรมา
้ โอ้หมุนจังเสียก็เอาลง
ใส่เบื้องนั่งก็ได้ นี่เงียงค้างก็ได้
อืมเจ๊คือเรายัง
คอยได้มันหักได้หน่อยๆหนึ่ง
แก๊ก
นี่
นี่หมุนก็ได้ ปั๊บก็ได้เลยนี่นี่
อืมนี่โอ้คักบ่พี่น้อง ขาตั้งกล้องใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพียงสำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อก่อน
ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเลิฟให้สสันในเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย